สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม อูนำชัยเนาะครับ กะสิพาท่านผู้ชมมานำเสนอแนวทางตัวเลข เลขดับแม่พรนะครับ มื้อนี้ครับแม่พรก็ได้ส่งแนวทางเลขดับบนครับ มาให้ท่านผู้ชมทางช่องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ เพื่อเป็นลดต้นทุนในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 เด้อครับ นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับท่านผู้ชม เย็นสบายดีขนาดเด้อครับ หลังวัดครับท่านผู้ชม บ้านอูนำชัยก็อยู่ติดวัดเลยครับ นี่แหละครับ ตกยามมื้อเช้ามาแม่ใหญ่ก็ลงไปวัดเนาะครับ มื้อนี้แม่ใหญ่ไปหาหมอครับ กับพ่อใหญ่ครับท่านผู้ชม อูนำชัยบ่ได้ไปครับ มาตามแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับ มื้อนี้ครับ เอาครับ ฝากติดตามตามต่อให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆไปท่านผู้ชมเนาะครับ ก่อนอื่นครับก็ต้องขอบคุณแม่พรที่ส่งแนวทางตัวเลขดับบนมาให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ บอกสอนติอูนำชัยเนาะครับ ผมกะสิปรับปรุงพัฒนาจุดด้อยของผมขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับ บอกสอนแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อครับ ผมจะรับรู้เรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ สิ่งใดที่บ่ดีผมจะบ่สนใจเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ พัฒนาไปเรื่อยๆครับ อูนำชัยก็ลงพ่อสุรินทร์ไปที่เรียบร้อยเด้อครับ คลิปที่แรกครับผมลง 7 โมงเช้าไปเลยครับ แต่เช้าเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ คลิปที่ 2 เป็นเลขบ่มานำกัน พ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีครับท่านผู้ชม คลิปที่ 3 เป็นเลขดับแม่พรครับ ดับบนครับผม นี่แหละครับ มื้อนี้กะสามคลิปนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศเย็นสบายดีครับผม หลังบ้านติดวัดครับ พ่อสุรินทร์กะเป็นเซียนเข้ามาใหม่เนาะครับ กะซ่อมๆเบิ่งก่อนก็ได้ครับ งวดนี้ถ้าเพิ่นเข้าเนาะครับ งวดหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะครับท่านผู้ชม เอากะติดตามให้ผมนี่เด้อครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเลขดับพ่อชลบุรีรอเพิ่นว่างก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรตามให้ท่านผู้ชมครับ พ่อนนทบุรีก็ให้เป็นงวดสุดท้ายเนาะครับ จะเหลือแต่พ่อบางพลีแหละครับท่านผู้ชม เลขบ่มานำกันครับ จะเป็นเลขไม่มาด้วยกันพ่อบางพลีอย่างเดียวครับ งวดหน้าเด้อครับ เรียกว่าพ่อนนทบุรีเพิ่นอาจจะโทรมาก็ได้ครับ บ่แน่ครับท่านผู้ชม อิหยังก็บ่แน่นอนเนาะครับผม นี่แหละครับ เพอเพิ่นก็บ่รู้เนาะครับว่าจะไปทางใดเนาะครับท่านผู้ชม อูนำชัยก็ถามอยู่เด้อครับว่าพ่อจะไปไสครับ พ่อเพิ่นมีแต่บอกว่าจะไปไกลๆครับผม อีกโดนอยู่ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาตามกันต่อใหม่เนาะครับ หลากหลายเซียน หลากหลายสำนักเข้ามาให้แนวทางตัวเลขแบ่งปันท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ เอาเซียนใหม่หลากหลายเข้ามาก่อนเนาะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอู๋นำชัยก็ต้องตามเป็นของเจ้าของครับผม นี่แหละครับ พอเข้าปุ๊บงวดหน้าก็ตามไปเรื่อยๆครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดได้ครับท่านผู้ชม บ่เข้าไผออกไผเนาะครับ นี่แหละครับ เอา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแนวทางเลขดับแม่พรเด้อครับ เพิ่นให้ดับบน พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม ผิดพลาดหม่องใดก็บอกสอนผมได้เด้อครับ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงให้ครับท่านผู้ชม ฝนตกแน่บ่ครับท่านผู้ชม ทางบ้านครับ อยู่นี่ก็มื้อวานตกอยู่เด้อครับ ที่อู๋นำชัยไปอัดคลิปแล้ว กลับมาจากบ้านก็เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ลมก็แฮงครับ เอา ไปเบิ่งแนวทางแม่พรนำกันได้เลยครับ เอาครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ แม่พรครับผม เลขดับ เลขดับบนครับผม 2 พฤษภาคม 2568 เด้อครับ นี่แหละครับ ก็เป็นดับบน ก็จะมีไปกลับครับผม นี่แหละครับ ดับบนอย่างเดียวเด้อครับท่านผู้ชม บ่มีลงล่างครับ เอา เดี๋ยวอู๋นำชัยจะไล่แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมฟังเด้อครับ เป็นดับบนครับ 02 20 39 93 48 84 75 57 90 09 03 30 32 23 92 29 80 08 82 28 98 89 11 66 ครับ นี่แหละครับ เป็นเลขดับครับผม เลขบ่น่าลงทุนเนาะครับ ถ้าท่านผู้ชมมักกะเบาๆ ได้อครับ เพราะว่าแม่พรเพิ่นสั่งมาไว้ดับบน คันมักกะเบาๆ ครับ นี่แหละครับ เอา แนวทางตัวเลขบ่น่าลงทุนครับ น่าจะลดต้นทุนของท่านผู้ชมทางช่องได้อยู่เด้อครับ มีตัวมักกันบ่ครับท่านผู้ชม เลขดับบนครับ นี่แหละครับ หรือท่านผู้ชม FC ทางช่องบางท่านกะสิบ่สนดับเนาะครับ มักในนี่กะจัดได้เลยครับ แต่ว่าแม่พรกะว่าเบาๆ ครับผม นี่แหละครับ เอา แคปเอาหน้าจอเพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แนวทางเลขดับครับผม ก็มาเรื่อยๆ ครับ แม่พรเพิ่นกะ อู๋นำชัยเมื่อคืนขอเพิ่นตัวครับ ว่าอยากได้เลขดับครับ แม่เพิ่นเลยส่งมาให้เลยครับท่านผู้ชม เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก่อนเพิ่นกะเข้าอยู่เด้อครับ แต่ว่าเพิ่นบ่อยากเอาลง เพราะว่าเพิ่นเคยดับหลุดครับท่านผู้ชม แต่ว่าพอบ่เอาลงคลิป ดับอยู่บัดนี้ครับท่านผู้ชม แปลกครับผม เอา งวดนี้อู๋นำชัยเลยว่าอยากได้เลขดับแม่ นี่แหละครับ แม่ก็เลยจัดมาให้ครับผม ดับบนครับ นี่แหละครับ ลางเทื่ออู๋นำชัยก็ต้องไล่ท่านผู้ชมฟัง เพราะว่ามีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เพิ่นสายตาบ่ดีเนาะครับ อยากฟังเสียงอู๋นำชัยไล่เลขให้ เพิ่นจั่งสิจำได้เนาะครับ นี่แหละครับ เอาแคปหน้าจอเอากันได้เลยครับ เพื่อเป็นแนวทาง บ่น่าลงทุนเนาะครับ เดี๋ยวผมจะไล่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เลขดับบนครับ 02 20 39 93 48 84 75 57 90 09 03 30 32 23 92 29 80 08 82 28 98 89 11 66 นี่แหละครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางเลขดับแม่พรครับ เดี๋ยวรอเลขเกิดเซียนต่างๆ ที่จะเข้ามานะครับ เทิงเลขดับ เลขเกิดครับผม เลขความฝันมาเรื่อยๆ ครับ พ่อไพบูลย์กะรอเพิ่นว่างก่อนเด้อครับท่านผู้ชม มีมาให้เห็นแน่ๆ ครับ พ่อเพิ่นกะ เมื่อวานอู๋นำชัยกะโทรไปแล้วครับ เมื่อวานพ่อเพิ่นกะลงปลาอยู่เด้อครับท่านผู้ชม เพิ่นไปใส่ด่างปลาเนาะครับ เดี๋ยวว่างๆ พ่อจะโทรกลับ เพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดสูตรคำนวณอยู่ครับ แต่จะรอเลขความฝันของพ่อไพบูลย์อีกครั้งหนึ่งครับผม นี่แหละครับ หลากหลายเซียนเข้ามาเด้อครับท่านผู้ชม เอาก่อนจะจบคลิปกันไปเนาะครับ แคปหน้าจอเอากันชัดๆ ได้เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดับบนแม่พร 2 พฤษภาคม 2568 ครับ เอาครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมกะมีแนวทางมานำเสนอท่านผู้ชมเพียงส่ำนี้เด้อครับ กะขอบคุณแม่พรเด้อครับ ที่ให้แนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ กะอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อครับ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ มันหมานนำกันครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ